นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วิธีการดูแลรถยนต์ในช่วงฤดูหนาว เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ว่า สวรรค์ของคนไทยเรานั่นก็คือ ฤดูหนาว เพราะฤดูหนาวถือเป็นฤดูที่ใครหลายคนเฝ้ารอ เพราะอากาศที่เย็นสบาย เหมาะอย่างยิ่งในการขับรถเที่ยวขึ้นดอยขึ้นเขาตามภาคเหนือของไทย วิธีการดูแลรถในช่วงหน้าหนาวนั้นก็ไม่ได้ยากอะไร วันนี้ Car of Know จะมาแนะนำวิธีการดูแลรถในช่วงหน้าหนาวมาฝากเพื่อนๆกันครับ วิธีการดูแลรถยนต์ในช่วงหน้าหนาว หนึ่ง เครื่องยนต์ หน้าหนาวในบ้านเราไม่ค่อยมีผลต่อเครื่องยนต์เท่าไหร่ แต่ทุกครั้งก่อนออกรถควรสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที และหมั่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้พร้อมเดินทางอยู่เสมอ สอง ระบบไล่ฝ้า โดยปกติเราแทบจะไม่ได้ใช้ระบบไล่ฝ้าเลย ดังนั้นเมื่อเข้าหน้าหนาวแล้ว ลองเช็คระบบไล่ฝ้าดูว่ายังทำงานดีอยู่หรือไม่ โดยการกดปุ่มเปิดไว้สักพัก แล้วเอามือแตะที่กระจกว่ามีความร้อนหรือไม่ แต่ที่สำคัญอย่าลืมปิดหรือเปิดเล่นในช่วงหน้าร้อน เพราะอาจทำให้กระจกแตกได้ สาม ระบบช่วงล่าง ฤดูนี้เหมาะแก่การเดินทางขึ้นเขาไปสัมผัสอากาศหนาวมากที่สุด ดังนั้นอย่าลืมเช็คระบบช่วงล่างว่ายังทำงานได้สมบูรณ์อยู่หรือไม่ เพราะการขับรถขึ้นเขาช่วงล่างแทบจะรับภาระแทบทั้งหมด สี่ แบตเตอรี่ อย่างที่บอกไปว่าฤดูนี้เหมาะแก่การขึ้นเขาเป็นที่สุด แต่อย่าลืมว่าถ้าแบตเกินไปหมดกลางทาง เพื่อนๆอาจงานเข้าได้ ดังนั้นก่อนออกทริปขึ้นเขา ควรเช็คสภาพแบตให้เรียบร้อย พร้อมเดินทางจะดีกว่าครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ